ช่วงนี้ค่ะได้เวลาไปติดตามภารกิจของอบจ.ในสัปดาห์หน้ากันแล้วในช่วงของอบจ. Forward ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะจัดกิจกรรมพิธีเปิดซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงโดยนายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงได้รับมอบหมายจากจังหวัดพัทลุงให้จัดพิธีเปิดซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ ซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติทางหลวงหมายเลข สี่ หมู่ที่ สิบสอง ตำบลท่าแค อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยพิธีดังกล่าวจะมีนายกู้เกียรติวงกระพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงค่ะกำหนดจัดประชุมคณะกรรมการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ค่ะเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการก้าวไปกับอบจ.พัทลุงแล้วนะคะสำหรับทุกท่านที่รอคอยค่ะวันนี้เดี๋ยวประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ร่วมกดติดตามแล้วก็กดแชร์เพจรายการของเรานะคะยินดีด้วยสองท่านสำหรับคุณสุวิมลนงสุดนะคะแล้วก็คุณปวริสามันทะค่ะสามารถติดต่อขอรับเสื้อได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในวันเวลาราชการหรือที่สถานีอบจ.ออนไลน์ที่รายการของเราออกอากาศนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกายินดีด้วยสำหรับผู้ได้ผู้ที่ได้รับเสื้อจากทางรายการนะคะสัปดาห์หน้ามีอะไรมาแจกกันอย่าพลาดนะคะติดตามรายการก้าวไปกับอบจ.พัทลุงได้ผลิตรายการโดยอบจ.พัทลุงค่ะสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วติดตามรายการได้ใหม่ ในวันอาทิตย์หน้า สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะทางเพจก้าวไปกับอบจ.พัทลุงและอย่าลืมกดติดตาม รายการนะคะแล้วก็กดแชร์รายการของเราให้กับเพื่อนๆของคุณได้ติดตามกันกันไปพร้อมๆด้วยค่ะวันนี้ดิฉันเทวีพรหมจันทร์ดำเนินรายการพร้อมกับทีมงานรายการของเราทุกๆคนต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ